สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ วันนี้เราจะไปหา ใบคราฟนะครับผมก็คือ ใบสีฟ้าเอาไว้เรียนครับเดี๋ยวผมพาไปดูใบอะไรครับนี่ครับใบนี้ครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับใบนี้ครับนี่ Blueprint Fragment นะครับผม ถ้าเก็บครบ60 อันมันจะทำอันใหญ่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากันเลย แป๊บนึงนะครับผม ฆ่าตัวตายเลย มาแล้วตอนนี้เราอยู่ แถวไหนวะ แถวไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราวิ่งไปหา พวกโรงงานด้วยกันเลยนะครับผมไป อยู่ไหนเจ้า โอ้โหมีแถวนี้เต็มเลย ไม้เก็บไม้ เก็บโอ้โหของฟาร์มแถวนี้เยอะมากเลยครับผม เดี๋ยวผมครับ แผนที่เอา paper ครับผมใช่ รอครับปึ๊บ โอ้โหโหลด map โหลด map เน็ตผมค่อนข้างช้านะครับโหลด map ช้าโอ้โห ดูครับ โหลด map ที แหลกเลย ตอนนี้ผมก็ หาเมืองไม่เจอนะครับ เมืองไหนวะ เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายไปหาที่ใหม่แล้วนะครับผมไป ตอนนี้เราได้เกิดที่ใหม่แล้วนะครับผม ที่นี่ที่ไหนวะเอาแหลกแหลก เลิกแหลกแล้วนะครับผม ไป อ๋อ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ ดูแผนที่แป๊บนึงนะครับผม ไม่ใช่นะครับ เกิดแถวเมืองหิมะ โอ้ยโอ้ย ตั้งค่าเลยนะครับ กดแชทเรียบร้อย วิ่งครับวิ่ง โอ้ปืนสนั่นเลย เซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะหาของยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ Survival นะครับ ไม่มีคำสั่งอะไรเลยนะครับ Remove ก็ไม่มีนะครับ Starter ก็ไม่มี หาของเองครับ เริ่มต้นมา กว่าจะสร้างบ้านได้ก็ โอ้โห ก็ตายประมาณ10กว่าครั้งนะครับ พวกผม กับเพื่อน โอ้ตอนนี้ติดลบ23ครับผม โอ้โห หนาว หนาวมากเลย เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ซะด้วย เฮ้ย นั่นไง เจอแล้ว โดม เอาวิ่งเข้าไปเก็บกันเลย เผื่อเจอของดี เฮ้ย มีคนหรือเปล่า ไม่มี เข้ามาข้างในปุ๊บแหลกเลยนะครับผม ใช่กล่องมาวะ ไม่ใช่ งั้นเราทุบกันเลยนะครับผม กล่องนี้อาจจะมีของดีนะครับผมทุบไป มีอะไรเอ่ย มีแค่น้ำมันเองเหรอ โอ้โห มีกล่องอื่นไหมดูดิ วิ่งดู ไม่มีกล่องอื่นนะครับผม ทุบ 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 ทุบไปเรื่อยๆครับผมไปจนกว่าจะแตก ต้องได้ของดีบ้างล่ะ เฮ้ย เรือถังนี้ไม่มีใบครับนี่หว่า นี่ก็ไม่ใช่นะครับผม โอ้จะหนาวตายอยู่แล้ว 6 5 4เอา5อยู่นะครับผม ตายแล้ว มีของดีไหมเอ่ย เฮ้ย ไม่มีเลย เฮ้ย โอ้ ตายแน่นอน ไปครับ ไปเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้ว ต้องหาของให้ได้ เริ่มจะตายแล้วผมปรับแสงแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยครับผม ปรับแสงแล้ว โอ้ ตายนะครับผม เจอใครวะ เมื่อกี้ เอ้า ฆ่าให้ตายสิเว้ย ไปไหน เฮ้ย โอ้โห ไม่ฆ่าให้ตายนะครับ มันปล่อยให้ผม ทรมานนะครับผม โอ้ย งั้นฆ่าตัวตายก็ได้วะ